ขอขอบคุณ คณะสงฆ์ เจริญศิลป์ตลอดจน <coughs> ญาติโยมศรัทธา ที่ได้มาช่วย น้ำท่วมอุบลในคราวครั้งนี้ หลวงพ่อก็มา เป็นครั้งที่3แล้วในวันนี้คือวันที่3วันที่6ก็ มาแล้ว แล้วก็ ไปศรีสะเกษด้วย นี่ก็ประชาชนพี่น้องเรา ลำบากมากตอนนี้ ถึงฝนจะไม่ตก แต่ก็น้ำท่วม เสมอ เพราะว่าอุบล โดยเฉพาะอำเภอวารินชำราบนี้ เป็นที่รับน้ำ จาก ชัยภูมิจากร้อยเอ็ดอะไรต่างๆตามลำน้ำชี ก็มาลงที่วาริน แล้วก็ลงน้ำโขงต่อไป เพราะฉะนั้น ถึงฝนไม่ตกน้ำก็ ท่วมตลอด เพราะว่าเป็นที่รับน้ำ ฉะนั้นเราก็เห็นอกเห็นใจ ชาวบ้านญาติโยม ถือว่าเป็นพี่น้องกัน เป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ด้วยกัน เป็นลูกศิษย์ หลวงปู่มั่น ท่านก็เป็นคนอุบลราชธานี เราก็ได้รับบุญกุศล รับอะไรจากหลวงปู่มั่นของเรา เมื่อลูกหลานท่าน เดือดร้อน โดยภัยธรรมชาติ เราก็มาช่วยกัน หลวงปู่ท่านก็คงรับรู้อนุโมทนา ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน ได้รับอานิสงส์เป็นความสุขความเจริญ ซึ่งเราก็เคยประสบภัยมาแล้วเมื่อปี 60 ต่างๆ ก็ย่อม ทราบดีถึงความลำบากความ อะไรต่างๆ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนให้เราได้อานิสงส์เป็นความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทิน
สาธุนานรับพรแล้วบัดนี้กินข้าวละอิ่มแล้วจังแต่ง กันดอกเสียวไปจังไดก็ได้หลวงพ่อเพิ่นก็สิมีภาระเด้ <laughs> ไปตามสบายบัดนี้ ปาดพูดอ่ะ เอ้ามีหำพร้อมมีหำพร้อม พูดอ่ะเอานมมันก็มี คนดึกดำบรรพ์ เอา <laughs> ไปได้แนวคิดแม่ใส่สิเฮ็ดนี่
ครับ ผมเป็นคนดึกดำดือ
บ่
เออ
ก็เลยคิดเฮ็ดเอา
ครับคือเฮ็ดเขาเฮ็ดอย่างอื่น ผมสิเฮ็ดดึกดำบรรพ์
เฮ็ดเบิดแล้วติ
เขาเฮ็ดไปโลดตึก
<laughs>
10 ชั้น 20 ชั้นผมก็มีล่ะ
แม่นแล้วแม่นแล้วอันนี้ไปคนเบิ่งก็ดี
ตึกใหญ่ๆผมก็มีล่ะอันผมอยากได้ดึกดำบรรพ์ผมก็เฮ็ด
พูด ทางรถมาหันกับเขามาหัน
เป็นภูเขาครับ เป็นภูเขา เป็นภูเขามันจะเป็นแบบนี้
เออ
เป็นภูเขาแบบประเทศจีนครับ
โอ้
ภูเขาเป็นแห่ง
อันนี้บ่ทันได้เอาขึ้นไปยายเห็นบ่นี่ ฮะ
ผมสร้างมา
เตรียมไว้มีคอนเซปต์หม่องตั้งแล้วมันบ่นี่เตรียมประจุมไว้นี่
พ่อย่างเขาเบิ่งได้
ฮะจังว่าบ่หมายถึงว่าสิเอาไปตั้งในพุ่นแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
มาในเนี่ยทำเพิ่นอยู่
เออเออเห็นอยู่
ยุคละยุคนะเขาเบิ่งขึ้นเป็นยุคนั้น
เออเออเออ
ยุค
ใกล้ฮอดแล้วมา
คือเฮาเลยเด้เนาะ เริ่มคือเฮาแล้วเริ่มบ่คือว่านอน เริ่มคือไปเรื่อย
New place in ศรีเมืองใหม่ district is last time อำเภอ โขงเจียม New building check in here เป็นเทวสถาน กะแมน โอ้โหโหโห ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ยิ่งเย็นดีนะบัดนี้ โอ้โห
โอเคนั่น วัดใส่พี่